สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจครบจบทุกความมันในที่เดียวสนใจแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ เริ่มต้นกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันที่ไร้คริสเตียโนโรนัลโดครับ น่าเสียดายนะครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดครับที่ไม่เล่นในถ้วยบิ๊กเอียในซีซั่นนี้เจ้าของฉายามิสเตอร์แชมเปี้ยนลีกคือดาวสูงสูงสุดตลอดกาลของรายการนี้โดยทำไปทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสี่สิบประตูจากการลงสนามเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนัดรองลงมาคือลิโอเนลเมสซี่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าประตูจากการลงสนามหนึ่งร้อยห้าสิบหกนัด ซีซั่นนี้นะครับต้องมาดูว่าเมสซี่นั้นจะบวกเพิ่มอีกกี่ประตูครับจะลดช่องว่างเหลือกี่ประตูครับไม่แปลกใจที่เจ้าตัวอยากจะลงเล่นรายการนี้เพราะเขาเป็นนักเตะที่คว้าแชมป์รายการนี้เยอะที่สุดถึงห้าสมัยครับไหนจะเป็นเจ้าของสถิติยิบย่อยอีกหลายอย่างในรายการนี้ด้วยอายุอานามที่มากขึ้นไม่ทราบเลยว่าจะได้เล่นในแชมเปี้ยนลีกอีกหรือไม่เพราะต้องลุ้นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นนะครับจะต้องเล่นในฤดูกาลหน้าหรือเปล่าหรือถ้าย้ายเนี่ยจะไปอยู่กับทีมไหนครับแล้วจะยิงได้กี่ประตูทีมที่อยู่จะสามารถคว้าแชมป์ได้หรือเปล่าครับมีเครื่องหมายมากมายเกี่ยวกับคำถามนี้เต็มไปหมดแต่ผมว่าโรนัลโดนะครับควรจะมองโลกในแง่ดีครับที่ไม่เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ไม่เป็นไรครับมีถ้วยยูโรปาลีกให้ตัวเองทำสถิติเปลี่ยนรสชาติบ้างครับก็ดีเหมือนกันยังมีสถิติอีกหลายอย่างที่ทำในถ้วยใบเล็กของยุโรปถ้าสมมติพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพาที่จะคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้จะเพิ่มเกียรติประวัติให้กับส่วนตัวของโรนัลโดได้อีกรายการครับถือว่าก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรอายุตอนนี้ก็ปาเข้าไปสามสิบเจ็ดปีแล้วนะครับสถิติส่วนตัวหลายอย่างก็สุดยอดถ้าจบชีวิตค้าแข้งโดยที่ไม่ได้เล่นหรือไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับเพราะทุกคนทราบกันดีแล้วนะครับว่าสตาร์โปรตุเกสรายนี้เก่งกาจแค่ไหนขนาดสุดยอดของนักเตะอย่างโรนัลโด อาร์ เก้า ยังไม่เคยได้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยครับแต่ก็ยังยกย่องได้ว่าเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดตลอดกาลคนหนึ่งมาจนถึงวันนี้แต่ผมเข้าใจว่าโรนัลโดนะครับคือไอคอนของรายการนี้อย่างเห็นได้ชัดได้มีการพูดถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทีไรครับหลายคนต้องนึกถึงเขาครับ พอไม่ได้เล่นก็ผิดหวังเป็นธรรมดาครับไหนๆก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้วครับก็ช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นให้ได้เล่นทั่วยุโรปในปีหน้าเป็นการส่งท้ายหรือจะแขวนสตาร์ทปิดฉากชีวิตค้าแข่งกับแมนยูก็เป็นอะไรที่วิเศษไม่น้อยแฟนๆจะได้จดจำในฐานะตำนานที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของทีมครับไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม มีข่าวการย้ายออกไปนะครับไม่ยอมมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมไม่มาทัวร์ pre-season หรือว่าโรนัลโดนะครับจะย้ายไปที่เชลซีหลังจากที่สิงห์บลูเชลซีนะครับหวนทาบโรนัลโดนะครับใหม่ในเดือนมกราคมนี้โรนัลโดเองนะครับตกเป็นข่าวอย่างหนาหูว่าอยากย้ายออกจากปีศาจแดงเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพื่อลงเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่สุดท้ายแล้วนะครับเขาจำเป็นจะต้องค้าแข้งในโรงละครแห่งความฝันตามเดิมเนื่องจากว่าเทนฮากเองกุนซือชาวรัฐยืนยันเสียงแข็งว่าไม่คิดจะขายเขาทิ้งในขณะที่หลายสโมสรก็ถูกลือกับดาวเตะวัยสามสิบเจ็ดปีรายนี้ต่างก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่มีความคิดเซ็นสัญญากับสตาร์ร่างบิ๊กแม้แต่น้อยไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกนาโปลีและอื่นๆอีกหลายทีมในยุโรปด้วยครับส่วนทางด้านเชลซีครับเศรษฐีพรีเมียร์ลีกเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่ถูกเชื่อมโยงกับนักเตะพ่อลูกดกรายนี้ครับแต่ไม่ได้เซ็นสัญญากับเขาเช่นเดียวกันเนื่องจากว่าโทมัสทูเคิล กุนซือคนก่อนนะครับไม่ได้เห็นด้วยกับไอเดียของโบลี่ซึ่งเป็นเจ้าของสโมสรเชลซีคนใหม่ครับและก็ดึงปีแอร์ เอเมริกโอบามายองครับมาจากบาร์เซโลนาแทนก่อนที่เขาจะถูกเจ้าของสโมสรคนปัจจุบันครับปลดแบบฟ้าแลบหลังจากที่พาทีมเนี่ยแพ้กับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกโดยมีพอตเตอร์ครับย้ายจากไบรตันมาเป็นกุนซือคนใหม่ของสังเวียนแข้งสแตมฟอร์ดบริดจ์แทนแต่ความชื่นชอบในส่วนตัวของโรนัลโดของโบลี่เองล่าสุดเมื่อ สิบ กันยายนที่ผ่านมาฟิชเชสเผยว่าเชลซีนั้นจะกลับไปจีบ ซี อาร์ เซเว่น อีกรอบนึงในช่วงปีใหม่และมั่นใจว่าจะได้เข้ามาร่วมสังกัดเนื่องจากพอตเตอร์เองตกปากรับคำเจ้าของทีมแล้วว่าจะไม่ขัดขวางดีลนี้เหมือนกับทูเคิลอย่างแน่นอนครับ ข่าวต่อมาครับโรนัลโดถูกแฟนบอลตั้งชื่อเล่นเหมือนจะเท่แต่ไม่ดีครับคริสเตียโนโรนัลโดครับได้รับฉายาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนจะเท่แต่ก็ไม่ค่อยดีนักเมื่อแฟนบอลรายหนึ่งในโลกโซเชียลมีเดียนะครับเรียกดาวยิงโปรตุเกสว่า ซี อาร์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับเลียนแบบเจมส์บอนด์ครับศูนย์ศูนย์เจ็ดภาพยนตร์อมตะชื่อดังซึ่งถ้าดูผิวเผินไม่คิดอะไรนะครับก็เหมือนจะดีจริงๆครับแต่ความหมายมันคือสถิติสุดแย่ที่เขาทำในช่วงออลสตาร์ซีซั่น ซึ่งดาวเตะวัยสามสิบเจ็ดปีรายนี้ครับลงสนามปีศาจแดงแล้วทั้งหมดเจ็ดเกมครับเป็นตัวจริงสองเกมสำรองห้าเกมแต่ก็ยังไม่ได้สักประตูเดียวครับแถมยังไม่มีแอสซิสต์ให้กับเพื่อนทำประตูด้วยจึงถูกเรียกว่าศูนย์ศูนย์เจ็ดหรือมาจากศูนย์ประตูศูนย์แอสซิสต์ในเจ็ดเกมนั่นเองครับเจ้าโดไม่ใช่คนแรกครับที่ถูกตั้งฉายาแบบนี้เพราะก่อนหน้านี้เจดอน ซานโชย้ายมาจากดอร์ทมุนด์ครับเขาก็ถูกเรียกว่าศูนย์ศูนย์เจ็ดเพราะเขาทำประตูไม่ได้เลยครับในเจ็ดเกมเช่นเดียวกัน ข่าวต่อมาครับ อองโตนี่มาเชียครับเอ่ยชื่อแข้งที่ดีที่สุดที่เขาเคยเล่นมาด้วยอองโตนี่มาเชียครับยกย่องทั้งคริสเตียโนโรนัลโดและก็เวรูนี่ครับแม้กระทั่งหนึ่งในตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดที่เขาลงเล่นด้วยกองหน้าชาวฝรั่งเศสรายนี้ครับย้ายมาร่วมถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อปี สองพันสิบห้า ครับและก็ใช้เวลาสองปีในการเล่นเคียงข้างกัปตันทีม ในตอนนั้นเนี่ยอย่างรูนี่ก่อนที่ฝ่ายหลังจะกลับมาที่เอเวอร์ตันในขณะที่เขาได้แชร์ห้องแต่งตัวร่วมกับโรนัลโดตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแม้ว่ามาร์เชียลเองจะไม่เล่นเคียงข้างทั้งคู่ในตอนนี้ที่พวกเขาอยู่ในจุดพีคของอาชีพค้าแข้ง แต่ทั้งสองก็สร้างความประทับใจให้เขาเป็นอย่างมากครับนักเตะวัยหกปีรายนี้รู้สึกประทับใจกับแนวทางและทัศนคติการทำงานที่ยอดเยี่ยมของโรนัลโดณตั้งแต่เขากลับมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจากยูเว่และก็ได้ยกตัวอย่างแนวทางดังกล่าวของหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดฟิตที่สุดที่เคยมีมาโดยเมื่อถูกถามเกี่ยวกับสตาร์โปรตุเกสรายนี้มาร์เชียตอบว่าเขาถ่อมตัวสุดๆครับและเป็นคนที่ทำงานหนักมากๆเรามักจะคุยตอนที่เขาอยู่ในยิมในตอนเช้าก่อนไปซ้อมและผมจะคอยดูว่าเขากำลังทำอะไรอยู่มันถูกต้องตามเหตุผลครับนั่นคือคริสเตียโนโรนัลโดเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ห้าสมัยซึ่งเป็นผู้ทำประตูสูงสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่แล้วไม่ใช่ผู้เล่นที่ดีที่สุดที่มาร์เชียนเคยเล่นเคียงข้างกองหน้ารายนี้ยังมีตัวเลือกมากมายให้เลือกอย่างแน่นอนครับหลังจากที่เป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติฝรั่งเศสที่เต็มไปด้วยแข้งซูเปอร์สตาร์แต่กลับคือเวรูนี่ที่มาร์เชียเลือกและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเสียสละของเขาที่มีต่อทีมเป็นอะไรที่โดดเด่นสำหรับมาร์เชียนครับ เขากล่าวต่อว่าเราได้พูดถึงความจริงใจและความซื่อสัตย์ดังนั้นผมจึงสามารถพูดเกี่ยวกับเวรูนี่เขาเป็นผู้เล่นที่สุดยอดเท่าที่เคยผมเล่นมาครับเขาเป็นผู้เล่นที่ดีที่ผมเคยเล่นมาด้วยเขาเล่นเพื่อทีมเสมอครับเขาเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่วุ่นวายเขาคือปีศาจร้ายและเป็นแบบอย่างของนักฟุตบอล สำหรับข่าวต่อมาครับ อันโตนี่แฮปปี้ที่เรียนรู้จากโรนัลโดทุกวันครับอันโตนี่ตัวรุกของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเผยมีความสุขอย่างมากที่เรียนรู้จากคริสเตียโนโรนัลโดสตาร์เพื่อนร่วมทีมในทุกวันกับสโมสรแข้งทีมชาติบราซิลรายนี้เปิดตัวน่าประทับใจด้วยการทำประตูในทีมทันทีในเกมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลซึ่งเจ้าตัวก็จัดไป หนึ่งศูนย์ นะครับเป็นลูกแรกและก็เป็นนัดแรกของเจ้าตัวด้วยซึ่งทางอันโตนี่นะครับถือเป็นคนที่มีแนวคิดไม่ธรรมดาและก็แฮปปี้ที่เรียนรู้จากสุดยอดแข้งของโลกรายนี้ผมมาที่นี่เพื่อช่วยเพื่อนร่วมทีมครับไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ตามผู้เล่นทุกคนมีความสามารถอันสูงส่งอันโตนี่กล่าวผ่านเว็บไซต์ของสโมสรเขาบอกว่าคำพูดไม่สามารถอธิบายความเป็นคริสเตียโนโรนัลโดได้นี่คือนักเตะที่ดีที่สุดในโลกในเวลาเพียงไม่กี่วันเนี่ยผมได้เรียนรู้อะไรจากเขามากมายเขามีแนวคิดไม่ธรรมดาและทุกครั้งที่ผมได้พูดคุยกับเขาผมได้อะไรมากมายผมมั่นใจว่าเรามีแนวรุกที่แข็งแกร่งและมีแนวโน้มที่ดีสำหรับอนาคตเมื่อถูกถามถึงสไตล์การเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ของอันโตนี่พูดถึงว่าตัวเองนั้นจะมองหาความบันเทิงสำหรับแฟนๆอยู่เสมอผมทำแบบนี้มาตลอดครับไม่ใช่แค่ที่นี่แต่กับทุกทีมที่ผมเคยลงเล่นให้ ผมทำมันตั้งแต่ยังเด็กครับผมทำมันอยู่เสมอมันเป็นหนึ่งในลักษณะเฉพาะของผมครับผมกำลังปรับตัวและทำความคุ้นเคยกับสิ่งต่างๆที่นี่ความบันเทิงเป็นสิ่งที่ผมชอบมาตลอดครับและจะทำมันต่อไป สำหรับข่าวต่อมาครับเผยเบื้องหลังที่แมนยูนะครับชวดคว้าเดสเหตุเทนฮากโดนขัดคอ ดีเลติกครับสื่อชั้นนำมีการเปิดเผยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งณปัจจุบันนะครับรั้งอันดับที่ห้าของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับไม่ได้ตัวเซจินโยเดสปีกขวาทีมชาติสหรัฐอเมริกามาเสริมทัพในช่วงวันสุดท้ายก่อนตลาดปิดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนื่องจากว่าจอห์นโมทับครับผู้ในการฟุตบอลของสโมสรนั้นเป็นตัวขัดขวางการตัดสินใจของกุนซืออย่างเอริกเทนฮากทั้งนี้แล้วนะครับเทนฮากเองต้องการคว้าตัวเซจินโยเดสซึ่งเคยอยู่ด้วยกันที่อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมครับมาร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งโดยที่บาร์เซโลนาครับยักษ์ใหญ่จากลีกาสเปนนั้นพร้อมที่จะปล่อยออกจากทีมด้วยค่าตัว สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ครับหรือตีเป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาทโดยคร่าวๆนะครับแต่จอห์นมอทับเองนะครับทักท้วงว่าขอให้กุนซือชาวเนเธอร์แลนด์รายนี้ให้โอกาสดิโอโก้ ดาโลครับและก็อารอนวานบิสกาในตำแหน่งแบ็คขวาต่อไปสุดท้ายนะครับเซจินโยเดสเองเนี่ยก็ย้ายไปที่เอซีมิลานด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาดในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นนะครับก็ปิดดีลตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยการคว้าผู้เล่นมาเสริมทัพถึงหกรายประกอบไปด้วยไทเลลมาเลเซียคริสเตียนอิลิเชนลิซานโดมาติเนสคาเซมิโรเอนโทนีและมาตินดูบราฟกาโดยใช้งบประมาณรวมๆทั้งสิ้นนะครับประมาณสองร้อยสามสิบล้านปอนด์ครับ